การเป็นคนเก่งแบบเงียบๆ คือการใช้ความสามารถและทักษะของตัวเองในการทำงานหรือการใช้ชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องแสดงออกหรือทำตัวเด่น การเก่งแบบเงียบๆ ไม่ใช่การไม่พูดอะไรเลยแต่คือการใช้พลังในตัวเพื่อสร้างผลงานที่โดดเด่น และประสบความสำเร็จ โดยไม่ต้องใช้คำพูดมากมาย บทความนี้จะพาคุณไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเป็นคนเก่งแบบเงียบๆ และวิธีการที่คุณสามารถพัฒนาได้ 1. การฟังและการสังเกตหนึ่งในคุณสมบัติที่สำคัญของคนเก่งแบบเงียบๆ คือการฟังและสังเกตสิ่งต่างๆ อย่างตั้งใจ การฟังอย่างลึกซึ้งช่วยให้คุณเข้าใจสถานการณ์และคนรอบข้างได้ดีขึ้น การไม่พูดมากแต่ฟังมาก จะทำให้คุณสามารถเข้าใจปัญหาหรือโอกาสที่คนอื่นอาจจะมองข้ามการสังเกต และทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจได้ อย่างรอบคอบและมีเหตุผล การฟังและการสังเกตศิลปะของคนเงียบที่เก่ง สามารถกล่าวถึงแนวคิดและทักษะสำคัญที่ทำให้คนเก่งแบบเงียบๆสามารถเข้าใจโลกและผู้คนรอบตัวได้ดีขึ้น โดยอาศัยการฟังและการสังเกตอย่างตั้งใจและลึกซึ้งนี่คือแนวทางในการจัดเนื้อหาการฟังที่ลึกซึ้ง การฟังอย่างตั้งใจการฟังไม่ใช่แค่การรับฟังเสียงแต่เป็นการให้ความสนใจเต็มที่และตั้งใจรับรู้ข้อมูลจากผู้อื่น ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจความรู้สึกและความคิดของคนอื่น ได้ดีคือการฟังโดยไม่ตัดสิน คนเก่งที่เงียบมักจะฟังโดยไม่รีบร้อนตัดสิน หรือแทรกคำพูดการฟังอย่างเปิดใจ จะทำให้เราเห็นมุมมองที่หลากหลาย และเข้าใจเรื่องราวที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การฟังเพื่อเรียนรู้ การฟังอย่างจริงจังช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะใหม่ๆ โดยไม่ต้องพูด หรือแสดงตัวตนมาก การสังเกตที่มีประสิทธิภาพ การสังเกตท่าทางและภาษากาย คนเก่งที่เงียบมักจะมีความสามารถในการสังเกตภาษากายเช่นการเปลี่ยนแปลงของสีหน้า ท่าทางการยืน หรือการเคลื่อนไหว ซึ่งสามารถบอกได้ถึงความรู้สึก และอารมณ์ของผู้อื่น การสังเกตการกระทำมากกว่าคำพูด การสังเกตสิ่งที่คนอื่นทำมากกว่าการพูดช่วยให้เราค้นพบข้อมูลที่ไม่ถูกกล่าว ถึงการกระทำมักจะสะท้อนความจริงใจ และความตั้งใจที่แท้จริงการสังเกตความเปลี่ยนแปลง คนที่เก่งแบบเงียบๆมักจะมีความสามารถในการสังเกตสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในสภาพแวดล้อม เช่นความเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของคนในทีมการเปลี่ยนแปลงในโปรเจกต์ หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ที่เล็กน้อย การประยุกต์ใช้ทักษะการฟังและสังเกต การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน การฟังและการสังเกต ช่วยให้เรารู้จักตัวเอง และผู้อื่นดีขึ้น สามารถปรับตัวในสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้น การใช้ในการทำงานและการสร้างความสัมพันธ์ ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น การฟังและการสังเกตสามารถช่วยให้เราคลี่คลายปัญหาได้ดีขึ้น สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและลูกค้า การเรียนรู้จากการฟังและสังเกต การฟังและการสังเกตช่วยให้เราสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น และสามารถนำมาปรับใช้ในการตัดสินใจของเราเอง การพัฒนาทักษะการฟังและการสังเกต การฝึกฝนความตั้งใจ การฟังและการสังเกตต้องอาศัยความตั้งใจ และความสม่ำเสมอในการฝึกฝน เพื่อพัฒนาทักษะเหล่านี้ให้ลึกซึ้ง และมีประสิทธิภาพการฝึกฝนความสงบและความเงียบ คนเก่งที่เงียบๆมักจะฝึกฝนให้ตัวเองอยู่ในสภาวะที่สงบเพื่อให้สามารถฟังและสังเกต ได้อย่างเต็มที่การฟังและการสังเกตเป็นทักษะที่สำคัญในการพัฒนาความสามารถในการเข้าใจผู้อื่น และโลกโดยรอบคนเก่งที่เงียบมักจะเป็นผู้ที่ใช้ทักษะเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและลึกซึ้ง ซึ่งจะช่วยให้พวกเขาเข้าใจในสิ่งที่คนอื่นมักจะมองข้าม และสามารถตัดสินใจหรือแสดงออกได้อย่างชาญฉลาด 2. การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องคนเก่งแบบเงียบๆมักจะไม่พูดถึงความสำเร็จของตัวเอง แต่จะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาตัวเองอย่างเงียบๆการเรียนรู้และการพัฒนาทักษะใหม่ๆทำให้คุณเก่งขึ้นในสิ่งที่ทำโดยไม่ต้องพึ่งการยกย่องจากผู้อื่น การพัฒนาตนเองสามารถทำได้หลายวิธีเช่น การอ่านหนังสือการศึกษาเพิ่มเติม หรือการฝึกฝนทักษะต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องของคนเก่งแบบเงียบๆ เน้นถึงแนวทางการพัฒนาตัวเองที่ไม่ต้องการการแสดงออกมากมาย แต่สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ในระยะยาว การพัฒนาทักษะและความสามารถภายในตัวเองอย่างต่อเนื่อง นี่คือเนื้อหาที่อาจจะเป็นประโยชน์ การพัฒนาทักษะผ่านการเรียนรู้ตลอดชีวิตการเรียนรู้จากประสบการณ์ คนเก่งแบบเงียบมักจะเรียนรู้จากทุกสถานการณ์ที่เผชิญไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลว พวกเขามักสะท้อนตัวเองเพื่อหาวิธีปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น การอ่านหนังสือและแหล่งข้อมูลต่างๆ การอ่านหนังสือ บทความหรือการฟังพอดแคสต์ที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองหรือทักษะใหม่ๆ จะช่วยเสริมสร้างความรู้และความเข้าใจในเรื่องต่างๆ ทำให้พวกเขามีแนวทางที่ดี การพัฒนาการเรียนรู้จากคนอื่น แม้ว่าคนเก่งแบบเงียบๆจะไม่พูดมาก แต่พวกเขามักจะสังเกตและเรียนรู้จากผู้อื่น พวกเขาจะรับข้อมูลจากคนที่มีประสบการณ์หรือบุคคลที่พวกเขาชื่นชม โดยไม่จำเป็นต้องพูดมากมาย การฝึกฝนทักษะใหม่ๆ อย่างสม่ำเสมอ คนที่เก่งแบบเงียบมักจะพัฒนาความสามารถในการควบคุมอารมณ์การฟังและการเข้าใจอารมณ์ของตนเองและผู้อื่น ทำให้พวกเขาสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้ดีขึ้น การฝึกฝนทักษะการทำงาน Hard Skill เศร้า พวกเขาจะพัฒนาทักษะที่เกี่ยวข้องกับอาชีพหรือสิ่งที่ต้องการความเชี่ยวชาญ โดยการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นทักษะทางเทคนิคภาษาหรือการใช้เครื่องมือใหม่ๆ การฝึกฝนทักษะทางสังคม Soft Skills เช่นการสื่อสาร การทำงานเป็นทีม การแก้ปัญหาและการฟังที่ดีคนเก่งแบบเงียบๆมักจะมีความเข้าใจในการปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ โดยไม่ต้องการการแสดงออกมากมาย การตั้งเป้าหมายและการติดตามผล การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน คนเก่งแบบเงียบจะตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และมุ่งมั่นในการทำให้บรรลุเป้าหมายเหล่านั้น พวกเขามักจะวางแผนระยะยาวและทำตามแผนอย่างต่อเนื่องการติดตามผลและปรับตัว พวกเขาจะประเมินความก้าวหน้าอย่างสม่ำเสมอหากพบว่ามีจุดที่ต้องปรับจะทำการปรับแผน หรือวิธีการเพื่อให้สามารถไปถึงเป้าหมาย ได้การเรียนรู้จากความผิดพลาด คนเก่งที่เงียบๆมักจะมองความผิดพลาด เป็นบทเรียนไม่ใช่สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง หรือกลัวพวกเขาจะใช้ความผิดพลาดนั้น ในการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในครั้งต่อไปการรักษาความสงบและสมดุลในชีวิตการฝึกสติ Mindfulness การฝึกสติช่วยให้คนเก่งแบบเงียบๆสามารถอยู่กับปัจจุบันได้อย่างเต็มที่โดยไม่ปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่าน หรืออารมณ์ครอบงำการฝึกสติช่วยเสริมสร้างความสงบในและจิตใจที่พร้อมรับการเรียนรู้การให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพจิตและร่างกาย คนเก่งมักจะให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเอง ทั้งการออกกำลังกาย การพักผ่อน และการทำกิจกรรมที่ช่วยบรรเทาความเครียดเช่น การเดินเล่นในธรรมชาติ หรือการฝึกโยคะการรักษาสมดุลในชีวิต พวกเขารู้จักการจัดการเวลาและพลังงานของตัวเอง ให้ดีเพื่อให้สามารถพัฒนาได้อย่างยั่งยืน โดยไม่ทำให้ตัวเองรู้สึกเหนื่อยล้าหรือหมดแรง 3. การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพคนเก่งแบบเงียบๆมักจะใช้เวลาและความพยายามในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ การทำงานหนักและตั้งใจทำในสิ่งที่ตนเองรับผิดชอบทำให้ผลลัพธ์ที่ออกมามักจะโดดเด่นหรือความพยายามที่เสียไปการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพยังแสดงถึงความรับผิดชอบและความทุ่มเท ซึ่งมักได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง 4. การหลีกเลี่ยงการโอ้อวดคนเก่งแบบเงียบๆไม่จำเป็นต้องโอ้อวด หรือแสดงความเก่งให้คนอื่นเห็นพวกเขามักจะทำในสิ่งที่ดีที่สุด และปล่อยให้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ตัวเองการหลีกเลี่ยงการโอ้อวดทำให้คุณดูน่าประทับใจ และมีความจริงใจมากขึ้น การให้ผลงานพูดแทนตัวเองจะทำให้คนอื่นเห็นถึงความสามารถของคุณ โดยไม่ต้องพยายามแสดงออก 5. การเลือกเวลาพูดแม้ว่าเราจะเป็นคนเก่งแบบเงียบๆแต่การพูดในบางช่วงเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญ การเลือกเวลาพูดอย่างเหมาะสม และพูดในสิ่งที่สำคัญ หรือจำเป็นจะทำให้คุณดูมีความน่าเชื่อถือ และเป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้งการพูดเมื่อจำเป็นเท่านั้น ยังช่วยให้คนรอบข้างให้ความสำคัญกับคำพูดของคุณมากขึ้น 6. การรักษาความสมดุลในชีวิตการเป็นคนเก่งแบบเงียบๆยังหมายถึงการรู้จักรักษาความสมดุลในชีวิต ทั้งในเรื่องของการทำงานการพักผ่อน และการดูแลสุขภาพการใช้ชีวิตอย่างมีสมดุล ช่วยให้คุณมีพลังในการทำงาน และใช้ชีวิตได้อย่างยาวนาน โดยไม่ต้องเหนื่อยล้าหรือรู้สึกท้อแท้ 7. การใช้ความเงียบเพื่อพัฒนาความคิดความเงียบสามารถเป็นเครื่องมือที่ดีในการพัฒนาความคิดและการตัดสินใจเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือมีปัญหาการเงียบและคิดทบทวน จะช่วยให้คุณหาทางออกหรือแนวทางในการแก้ไขได้ดีกว่าการพูดหรือตัดสินใจในทันที การใช้ความเงียบเพื่อพัฒนาความคิดจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างรอบคอบและมีประสิทธิภาพมากขึ้น 8. การสร้างอิทธิพลโดยไม่ต้องแสดงตัวการเป็นคนเก่งแบบเงียบๆทำให้คุณสามารถสร้างอิทธิพลต่อผู้อื่นได้ โดยไม่ต้องพยายามทำให้ตัวเองเด่นหรือแสดงอำนาจจากการพูดการทำงานอย่างหนัก และผลลัพธ์ที่ออกมาจะทำให้ผู้อื่นเห็นถึงความสามารถของคุณและยอมรับในตัวคุณ สรุปการเป็นคนเก่งแบบเงียบๆไม่ได้หมายความว่า ต้องปิดตัวเองหรือหลีกเลี่ยงการพูดแต่คือการใช้ความสามารถและทักษะของตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องแสดงออกมากเกินไปการฟังและสังเกต การพัฒนาตัวเอง และการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเป็นคุณสมบัติของคนเก่งแบบเงียบๆที่สามารถสร้างผลงานที่โดดเด่น และมีอิทธิพลต่อคนรอบข้างได้